สวัสดีท่านนะครับผมพบกับ Metal Player ผมนี่คือเกม FIFA Online 3 นะ เราจะมาลุ้นอันนี้กันมันจะมี เป็นกิจกรรมใหม่นะฮะ มันเป็น quest ต่อวันเลย หนึ่งวันจะมี quest ให้ประมาณนี้ผมเข้าร่วมจะได้บวกคือได้ G ทอง ถ้าเราได้ครบหรือว่าได้เกินได้ก็ว่าอันนี้ดีสุดละ จะเป็นกล่องแพ็กเกจลัคกี้ครับผม ถ้าเราได้เราก็กดจะรับไป มีให้กดรับแบบนี้ ผมกดไปแล้วล่ะเราไปดูในกล่องไอเทมกัน โอเคในกล่องนี้เราก็มี ก็น่าลองอยู่นะ จะมีอะไรเอ่ยดู อะไรกันได้กันวะ เป็นท็อป 2013 นะครับ200 200 200 ก็ ดูตั้งแต่ XI อีก มีท้ายๆอ่ะแต่มันไม่เห็นว่ะ แล้วก็มีท็อป XI นะแล้วแต่ XI แม่งเจ๋ง โอเค แล้วก็โอน EXP 70% นะผม กิจกรรมวันนี้เลยนะ เราเปิดวันนี้เลย เปิดอะไรก่อน ได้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  เย็ด เฮีย07ท็อป207ครับ XI ด้วย เป็นไงล่ะ เปิดไป โอ้โห ไอ้ที่นี่มันล็อกแน่เลยที่เหมือนหวยเลยแพะ เอามาใจขอดีๆนะ ขอดีๆ ผมจะได้เปิดกันเยอะๆ อ๋อ เปิดดีๆครับ ไม่เอา200นะ จัด โอ้โห ได้ท็อป100ท็อป100ครับผม13ท็อป100ฮะ โอเค เดี๋ยวการเปิดให้ดูเรียบร้อยแล้ว สุดยอดมาก เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม จะมีอะไรใหม่ๆมาอีกติดตามชมเลยติดตามชมกันที่ Metal Player ครับผม บ๊ายบาย